สนับสนุนโดย Private Car Rent รถเช่าไม่ต้องใช้บัตรเครดิต จองง่าย สะดวกรวดเร็ว ตรงเวลา เสี่ยวเผิง หรือเรียกอีกชื่อว่า XPeng บริษัทสตาร์ทอัพจากประเทศจีนที่ก่อตั้งขึ้นเมื่อปี 2014 โดยวางตัวเป็นบริษัทรถยนต์ Smart EV ที่เน้นเจาะกลุ่มลูกค้า premium car เป็นหลัก โดยทำงานภายใต้บริษัทกวางโจวเสี่ยวเผิงมอเตอร์เทคโนโลยีแต่ดำเนินธุรกิจในชื่อว่าเสี่ยวเผิงมอเตอร์ ล่าสุดก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งแบรนด์รถยนต์จากจีนที่เดินหน้าเข้าสู่ตลาดรถยนต์ไฟฟ้าเมืองไทย โดยเสี่ยวเผิงเตรียมจะเปิดตัว XPeng X9 รถตู้ไฟฟ้า 100% แบบ Luxury MPV ที่ถูกสร้างขึ้นบนพื้นฐาน SEPA 2.0 แพลตฟอร์ม ซึ่งจะมีคู่แข่งโดยตรงอย่าง Zeekr 009 MG Maxus 9 หรือแม้กระทั่งข้ามรุ่นไปท้าชนกับ Toyota Alphard ที่มีขายอยู่ในบ้านเราตอนนี้ ซึ่งคาดว่า XPeng X9 จะเข้ามาวางขายในประเทศไทยภายในปี 2024 นี้ครับ สำหรับ XPeng X9 จัดว่าเป็นรถ MPV ขนาดใหญ่ ที่มาพร้อมกับที่นั่ง 3 แถวในรูปแบบ 2+2+3 ที่นั่ง โดยมากับเส้นสายภายนอกที่เฉียบคม โดยมีค่าสัมประสิทธิ์แรงเสียดทานต่ำเพียง 0.227 CD เท่านั้น ซึ่งตัวรถจะมีมิติตัวถังที่มีความยาว 5,293 มิลลิเมตร กว้าง 1,988 มิลลิเมตร สูง 1,785 มิลลิเมตร ระยะฐานล้อ 3,160 มิลลิเมตร และมาพร้อมกับล้ออัลลอยขนาดใหญ่ถึง 20 นิ้ว ขณะที่ภายในห้องโดยสารก็จะมาพร้อมกับออปชันและสิ่งอำนวยความสะดวกมากมาย ไม่ว่าจะเป็นหน้าจอขนาดใหญ่สำหรับความบันเทิงต่างๆ โดยมีหน้าจอกลางขนาด 17.3 นิ้ว พร้อมด้วยหน้าจอความบันเทิงขนาดใหญ่กว่า 21.4 นิ้วสำหรับผู้โดยสารตอนหลัง นอกจากนี้ยังมีที่วางแก้วน้ำครบทุกที่นั่ง และยังเพิ่มเติมออปชันพิเศษอย่างตู้เย็นขนาดย่อมเยาที่มีความจุกว่า 10.8 ลิตร อีกทั้งยังมาพร้อมกับออปชันเบาะนั่งแถวหลังสุดที่สามารถปรับได้ด้วยระบบไฟฟ้า เพื่อให้สามารถแปลงห้องโดยสารขนาดใหญ่ให้กลายเป็นพื้นที่เก็บสัมภาระที่มีความจุ 2,554 ลิตรได้ด้วย ส่วนในด้านขุมพลังการขับเคลื่อนนั้น ก็จะมากับแบตเตอรี่ 800 โวลต์ โดยรุ่นมอเตอร์เดี่ยวจะได้แบตเตอรี่ที่มีความจุ 84.5 กิโลวัตต์อาววิ่งได้ไกลสูงสุด 610 กิโลเมตร ส่วนในรุ่นมอเตอร์คู่จะได้แบตเตอรี่ที่มีความจุ 101.5 กิโลวัตต์อาววิ่งได้ไกลสูงสุด 702 กิโลเมตร ตามมาตรฐาน CLTC ซึ่งทั้งสองรุ่นจะมีพละกำลังสูงสุด 320 แรงม้า แรงบิดสูงสุด 450 นิวตันเมตร ขับเคลื่อนล้อหน้า โดยจะมีอัตราเร่งจาก 0 ถึง 100 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภายในเวลา 7.7 วินาที นอกจากนี้ครับ ยังมีรุ่นขับเคลื่อน 4 ล้อที่ถูกติดตั้งมอเตอร์ไฟฟ้าคู่ โดยมากับแบตเตอรี่ 800 โวลต์ ที่มีขนาดความจุ 101.5 กิโลวัตต์อาว วิ่งได้ไกลสูงสุด 640 กิโลเมตร ซึ่งจะมีพละกำลังรวม 503 แรงม้า แรงบิดสูงสุด 640 นิวตันเมตร โดยจะมีอัตราเร่งจาก 0 ถึง 100 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภายในเวลา 5.7 วินาที และสามารถทำความเร็วสูงสุดได้ 200 กิโลเมตรต่อชั่วโมง และสำหรับกำหนดการเปิดตัวรวมถึงราคาจำหน่ายของ XPENG X9 รถตู้ไฟฟ้า 100% สุดหรู ได้มีแผนเตรียมเปิดตัวในไทยภายในปี 2024 นี้ ภายใต้ดิสทริบิวเตอร์ผู้นำเข้าอย่างเป็นทางการ โดยไม่ได้เข้ามาทำตลาดในไทยโดยบริษัทแม่จากประเทศจีน ส่วนราคาค่าตัวนั้นเมื่อวางขายในไทยคาดว่าจะอยู่ในระดับราคา 3 ล้านบาทขึ้นไปครับ อย่างไรก็ตามหากมีข้อมูลเพิ่มเติมทาง Auto Car News จะรีบนำมาอัปเดตให้ทราบโดยเร็วที่สุดครับสุดท้ายขอบคุณทุกท่านสำหรับการติดตามรับชมคลิปนี้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อคุณจะไม่พลาดข่าวสารเกี่ยวกับวงการรถยนต์ทั้งในและต่างประเทศ อัปเดตที่นี่ก่อนใครกับ Auto Car News ขอบคุณครับ